นั่งรอนานเนาะค่ะ หลังแห้งหน้าแห้งเบิดค่ะ เอาอาบน้ำให้เพิ่นแหน่จักหน่อยค่ะ เอาชุ่มฉ่ำแล้วเนาะจ้ะตอนนี้ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องอีหล่าพาเลาะเนาะจ้า มื้อนี้หล่ากะมาช้าแหน่เนาะค่ะ มัวแต่ไปหานี่ล่ะจ้ะ ไปหาน้องไก่ค่ะ มาสู่พี่สู่น้องเนาะจ้ะ ไปมาคัดไซส์มาอย่างดีเลยเนาะจ้ะ นี่เลยค่ะ หันข้างหน้าเนาะจ้ะ โชว์ข้างหน้า โชว์ด้านหลังหน่อยค่ะ อ้าว โชว์ข้างหลัง โชว์พี่โชว์น้องเบิ่งแหน่จ้ะ อ่ะ โชว์เบิ่งก่อนนะ งามปานใดค่ะ ป๊าด โตกำลังแซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้องค่ะ นี่เลยจ้ะ มาแบบเป็นโตคือเก่าเนาะจ้ะ เป็นไก่ต้มพะโล้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้หล่าได้มาจากตลาดเนาะจ้ะ หมูดพุ้นนะ เอา นั่งโชว์พี่โชว์น้องเบิ่งเนาะก่อนนะจักบาท เอา นั่งได้บ่ เอา ลองเบิ่ง โอ้ย พี่น้องค่ะ เอา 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 ขาตั้งไว้จักหน่อย ป๊าด จะมาเก่งคักเนาะค่ะ ไก่อีหล่า บอกให้นั่งกะนั่งเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้มาพร้อมกับอันน้ำจิ้มมะขามเปียกเนาะค่ะ เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวเนาะค่ะ แก้เลี่ยนเนาะจ้ะ ผักแกล้มก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็จะมีผักสลัดเนาะค่ะ มีมะระขี้นกเด้อจ้ะ มีแครอท แล้วก็เป็นหอมแขกเนาะจ้ะ ป๊าด พี่น้องจ๋า สมมุติเป็นตาแซ่บแท้ล่ะค่ะ เอาน้ำราดให้เพิ่นแหน่เนาะค่ะ เอา อาบน้ำซะก่อนเนาะค่ะ เอา อาบให้ชุ่มฉ่ำให้เย็นชื่นใจไปก่อน ปาด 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 พี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บขนาดเลยจ้ะ มาค่ะพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆ นำกันกับอีหล่าเด้อค่ะ มากินไก่ต้มพะโล้ อุ้ย เพิ่นอยากนอน อ่ะ นอนลงซั่น เออ นอนลง นอนลง ลูก นอนลง นั่นแหละ อ่ะ สิเอียงไปทางใดก็เอียง อ่ะ ไป ไก่เปื่อยดีดีค่ะพี่น้องจ๋า ส่วนสะโพกเนาะจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ เอ้า อยากหลุดมาทั้งเบิดก็หลุดมา พุ้นจ้ะ ส่วนด้านหลังค่ะ โอ้ย ไก่ ปาด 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 ปาดค่ะพี่น้องจ๋า มาคุยแจ่วมะขามแซ่บๆ นำกันกับอีหล่าเด้อจ้ะ ปาด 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 มือสั่นละจ้ะ มือสั่นแล้ว มือสั่นแล้ว กระดูกร่อนแล้วจ้ะ คุยลงไปเลยจ้ะ กับแจ่วมะขามเนาะจ้ะ ป๊าด พี่น้องจ้ะ เข้ากันดีดีค่ะ ไก่เพิ่นจะมีความหอมของกลิ่นพะโล้เนาะจ้ะ แล้วก็นุ่มๆ ฉ่ำๆ เลยจ้ะ ป๊าด แซ่บค่ะ หอมแขกค่ะ โอ้ย แซ่บขนาดจ้ะ คุ้มกับเสียเวลาไปหาเพิ่นเนาะ อยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด คัดไส้มาอย่างดีเลยจ้ะ นี่ก็จะเป็นส่วนปีกเนาะจ้ะ อุ้ย อย่ามือสั่นแม่ นุ่ม ละมุนลิ้นเลยจ้ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้องจ๋า ไก่นุ่มๆ เด้งๆ เลยจ้ะ พี่น้องค่ะ ว้าว ฉ่ำๆ เลยจ้า นี่นะคะ น้ำจิ้ม ชุบๆๆๆ เลยจ้ะ น้ำจิ้มฉ่ำๆ ราดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เบ้ย มา ชุ่มฉ่ำชื่นใจแล้วจ้ะ แกล้มกับมะระนะจ๊ะ ราดลงไปเลยจ้า โอ้ย ป๊าด โพดโพไก่ค่ะพี่น้องจ๋า ใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะ โตหนึ่งนี่ก็ประมาณโลกว่าๆ เนาะค่ะ มื้อนี้หล้ามาดึก กินข้าวอิ่มแล้วเนาะจ้า หล้าก็สิกินบ่เบิดเนาะจ้าพี่น้องจ๋า กะส่วนที่เหลือเดี๋ยวหล้าเก็บไว้กินหลังบ้านเนาะจ้า หากว่าหล้ากินมูมมามบ่สุภาพสุดลวดจั่งใด หล้าก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า พี่น้องจ๋า หล้าฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสไครบ์ เพื่อให้อีหล่าเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกด้นๆ เนาะจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้หล้าก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ พบพ้อกับอีหล่าพาเลาะได้ใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ มื้อนี้หล้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ